สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนมาแล้วศบคไฟเขียวสูตรฉีดวัคซีนเข็มสี่สู้โควิด สิบเก้า เมื่อวันที่เจ็ดมกราคมนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดหรือศบคแถลงผลการประชุมศบคชุดใหญ่โดยกระทรวงสาธารณสุขตั้งเป้าฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งถึงสี่เดือนมกราคมหกห้าประมาณเก้าล้านสามแสนคนสำหรับแนวทางการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มที่สี่สำหรับบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนกลุ่มเสี่ยงมีโรคเรื้อรังโดยสูตรฉีดวัคซีนดังนี้หนึ่งสูตรแรกฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งและเข็มที่สองเป็นซีโนแวคซีโนแวคและเข็มที่สามเป็นแอสตราเซเนกาสามารถฉีดวัคซีนเข็มที่สี่เป็นแอสตราเซเนกาไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาโดยระหว่างสามเดือนขึ้นไปหลังฉีดเข็มที่สาม สองสูตรสองที่ฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งและเข็มที่สองเป็นซีโนแวคซีโนแวคและเข็มที่สามเป็นไฟเซอร์สามารถฉีดวัคซีนเข็มที่สี่เป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาโดยระหว่างสามเดือนขึ้นไปหลังฉีดเข็มที่สามนายแพทย์ทวีสินกล่าวว่าสำหรับผู้ที่ประสงค์ฉีดวัคซีนครึ่งโดสหรือฉีดเข้าใต้ผิวหนังให้เป็นไปตามดุลพินิจของแพทย์และความสมัครใจของผู้รับวัคซีนนอกจากนี้ที่ประชุมศบคเห็นชอบจัดหาวัคซีนไฟเซอร์ขนาดโดสเด็กจำนวนสิบล้านโดสเพื่อวางแผนฉีดในเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีผ่านระบบสถานศึกษาอย่างไรก็ตามที่ประชุมศบคเห็นชอบกรมการแพทย์ดำเนินการจัดหายาแพ็กโลวิดจำนวน ห้าหมื่น ชุดซึ่งใช้รักษาผู้ติดโควิด สิบเก้า ที่มีอาการไม่มากซึ่งยาหลักในการรักษายังเป็นยาฟาวิพิราเวียโดยใช้ยาแพ็กโลวิดเข้ามาเสริมและเตรียมเสนอที่ประชุมครม.เพื่อพิจารณาจัดสรรงบประมาณในการจัดซื้อต่อไปทั้งนี้ช่วงท้ายนายแพทย์ทวีสินชี้แจงแม้กระทรวงสาธารณสุขยกระดับเตือนโควิดเป็นระดับสี่แต่สามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้เหมือนเดิมแต่ขอความร่วมมือเดินทางเท่าที่จำเป็นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ